ท่านด้วยนะครับอยู่กับผมคือเอสติลเกมเมอร์นะครับก็ตอนจะมาเล่น Minecraft นะฮะเอาชีวิตรอดนะครับ เราจะมาเล่นในโลก Infinity นะครับเราจะมา เล่นใน โลกที่ชื่อว่าซีซั่น1นะฮะ รอแป๊บนึงไปคือก่อนขอช้านิดหนึ่งนะฮะ โอเคไปว่า map ของผมนะ SS จุด เลขหนึ่งเด็ก โอเคซีซั่น1นะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะไม่รอช้านะครับ ก็สำหรับ GTA San Andreas ก็เอาไว้ที่หลังมาเล่น Minecraft กันก่อนนะครับ ก็ Minecraft ก็จะเป็น ที่ผมชอบเล่นมาบ่อยมากเลยนะครับอันนี้ก็เพิ่งโหลดมานะ จาก4399ไม่ได้โหลดของจริงมาก็ ไม่มีตังค์ไม่พออะเอาง่ายๆตังค์ไม่พอโอเค ก็ถ้าเงียบไปก็ขอไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาในไมค์ก็ ขออภัยนะ ช้านิดนึงนะ ช้ามาก ช้า มันเด้งหรือเปล่าเนี่ย มันค้างหรือเปล่า โอเคยังเดินอยู่ รู้ทำไมเวลาอัดหน้าจอแล้วเกมผมช้านะก็ ถ้าคลิปนี้ช้าก็ถ้าเบื่อตอนนี้ก็ขออภัยนะครับ สามารถกอคลิปไปได้นะฮะ Yes ถ้าเกิดใครจะถามเรื่อง ให้ผมจะสอนเดี๋ยวเขาวหน้าผมจะสอนโหลดเกมมา ครับ 0.14 อาจจะมาในคราวหน้าก็ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่เป็นไรถือว่าเสียงจะเบาดังไป เริ่มแรกของมาครับก็ต้องมาตัดไม้นะครับ โอ้ รู้ว่าซูเปอร์นี้ เราจะไปไกลได้แค่ไหนนะ ก็ สำหรับคนที่จะ cast เกมของผมก็ให้โหลดมาติดพิเชฟฟอร์มมาครับ PE มานะ ใครที่อยากเล่นกับผมนะ โลกผมจะ ชื่ออะไรก็ทักแชทมานะ ก็เล่นกับผมได้นะ ใครที่รู้วิธีคลิปลง YouTube ก็บอกผมได้ผมเคยลงแล้ว มันอัพโหลดนานมากเลย ก็ สักวันหนึ่งผมอาจจะได้ cast เกมกับพี่เบียร์ก็ได้นะ จะขอ คุยกับเขาก่อนนะ เรื่อง intro ทำไมผมถึงไม่มี intro ก็เพราะว่าทำไม่เป็นนะฮะ intro ก็ขอไปด้วยไป ก็สำหรับคนที่จะอยากทำ skin ให้ผมก็ทำได้นะฮะ ขอทำกับข้าวก่อน มาแล้ว crafting table มาตรงนี้แหละ เอาวางสิ ไม่ได้ของ craft เลยก็คือ ขวานนะฮะ เพื่อตัดไม้แล้วก็ครับ pickaxe มันเล็กแหละ
คอมพิวเตอร์ในดาบของเวิร์กทำให้เซเมริกเป็นอิสระ กลายเป็นผู้บลูเหมือนคุณไง
และหันหลังให้กับไครตัส
โชคชะตาเล่นตลกอีกแล้ว
ใช่ แต่ที่สำคัญคือคุณทำลายคริสตัลเกลียว
ถ้ากระตุกก็ขออภัยด้วยครับ
ขอบคุณมากนะ
ไม่ต้อง
ฉันลบความรู้ในการสร้างมันขึ้นมาออกจากคลังข้อมูลแล้วล่ะ
ต้องขอบใจนายที่เอาชนะวันฟอร์มหลุดได้
เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันที่นี่และจุดเกิด ของเราเลยนะครับ
ล้างห้องน้ำแล้ว แต่ว่า ไม่ต้องมาอ้างเลย
โอเค เรามี shovel แล้ว สิ่งเราต้องหาต่อไปก็คือ stone หรือว่า cobblestone อาจจะยาวนิดนึงนะมันมืด เอาขุดดิ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับในชีวิตเราในคืนแรก อาจจะจบไว้นิดนึงนะฮะ ก็ขอไปกันด้วยนะครับ quest ในวันนี้ก็มีว่าให้เราทำ stone นะครับแล้วก็ pickaxe หิน quest ประจำวันนี้นั่นเองครับ โอเค ก็ใครจะทำ intro ให้ผมก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่านะฮะจะเอาแบบไหนก็ได้นะ ขอให้ผมไม่มี intro ก็พอไม่เห็นไม่อยู่ ยังไม่พอนะฮะ ผมลืมปรับแสง แสงผมปรับ เป็นโอเคแสงไม่ได้ปรับ นะ สว่างขึ้นเยอะ แล้วก็แหลกขึ้นเยอะนะครับ จะเห็น ไปให้ได้เยอะที่สุด คนมาไม่เจอฐานเลยนะ จะเอาขึ้นไปใส่ ของครับของครับ ก็ผมลืมปรับ โอ้ก็ปรับแล้ว ผมเล่นในโหมด easy นะครับก็ยังไม่กล้าเล่นโหมด normal กับ hard นะก็เดี๋ยวไว้เล่นที่หลัง มาครับก็ quest ของเราได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ก็ได้ทั้ง pickaxe แล้วก็ furnace นะฮะ ก็เค้กก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ